คุณพร้อมสั่ง เราพร้อมส่งกับแอปพลิเคชันออนไลน์ช้อปปิ้งและ Delivery โดยบริษัทไปรษณีย์ไทยดิสทริบิวชั่นจำกัด ที่จะทำให้คุณซื้อง่าย ขายคล่อง สามารถจองรถส่งสินค้าได้ง่าย ขนส่งได้สะดวก และติดตามสถานะการขนส่งสินค้าด้วยระบบ จี พี เอส ที่ครอบคลุมทุกภูมิภาคทั่วประเทศไทย กระบวนการซื้อขายง่ายๆ โดยแอปพร้อมสั่ง และขนส่งง่ายๆ โดยแอปพร้อมส่ง เพื่อสนับสนุนเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน และกลุ่มผู้ผลิตสินค้า โอท็อป หนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์ ได้เข้าถึงผู้ซื้อสินค้า สามารถจำหน่ายสินค้าให้กลุ่มลูกค้าโดยตรง ผ่านแอปพร้อมสั่ง รวมถึงสนับสนุนการสร้างงาน เปิดโอกาสให้ภาคขนส่งรายย่อย ได้มีรายได้จากการขนส่ง ผ่านแอปพร้อมส่งครับ เรามาทำความรู้จักกับแอปพลิเคชันพร้อมสั่งกันครับ แอปพลิเคชันพร้อมสั่งเป็นแอปพลิเคชันที่เปิดโอกาสให้เกษตรกร และวิสาหกิจชุมชน รวมไปถึงผู้ผลิตสินค้า โอท็อป ได้ขายส่งสินค้าโดยตรงไปยังร้านค้าหรือลูกค้าได้อย่างง่ายดาย สามารถเข้ามาสมัครเปิดร้านค้าออนไลน์ผ่านแอปได้ฟรี ไม่เสียค่าธรรมเนียม และได้รับค่าสินค้าเต็มจำนวนไม่มีหักครับ ส่วนผู้ซื้อก็สามารถเลือกซื้อสินค้าได้ในราคาถูก ผ่านแอปพลิเคชันพร้อมสั่งครับ มาที่แอปพลิเคชันพร้อมส่งกันบ้างครับ แอปพลิเคชันพร้อมส่ง เป็นแอปพลิเคชันโลจิสติกแบบครบวงจรเจ้าแรกที่เป็นของไทย เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบธุรกิจขนส่งรายย่อย หรือบุคคลที่กำลังมองหางานขนส่ง ใช้แอปพลิเคชันพร้อมส่งโดยไม่เสียค่าธรรมเนียม และให้อิสระในการเลือกงาน จัดตารางงานด้วยตัวคุณเอง สามารถกดรับงานขนส่งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมดปัญหาการตีรถเปล่า มีการติดตั้ง จี พี เอส ให้ฟรี รับเงินทันทีหลังจบงาน หากมีปัญหาสามารถติดต่อ call center ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ สำหรับเจ้าของสินค้า กิจการ หรือผู้ที่ต้องการหารถเพื่อขนส่งสินค้าสิ่งของต่างๆ สามารถค้นหารถขนส่งได้ง่าย ผ่านแอปพลิเคชันพร้อมส่ง มีรถขนส่งให้เลือกหลายขนาดตามความต้องการ และเลือกเสนอราคาด้วยตัวเองตามความเหมาะสม ผ่านระบบ Bidding รับรองว่าของถึงมือลูกค้ารวดเร็ว และปลอดภัย ตามเวลาที่กำหนดไว้ในมาตรฐานการขนส่งของบริษัทไปรษณีย์ไทย Distribution จำกัดครับ ถ้าคุณอยากซื้อง่ายและขายคล่อง เลือกใช้แอปพลิเคชันพร้อมสั่ง หรือถ้าคุณมองหารถขนส่งสินค้าที่ได้มาตรฐาน ส่งสินค้าได้ตรงเวลา สามารถติดตามสถานะการขนส่งได้ด้วยระบบ จี พี เอส เลือกใช้แอปพลิเคชันพร้อมส่งครับ สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการติดต่อได้ทาง call center ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ หก ศูนย์ หก ทาง Facebook พร้อมสั่ง พร้อมส่ง หรือ ไลน์ Official at ที เอช พี ดี Connect และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอช พี ดี พร้อม ดอท ซี โอ หรือสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนี้ได้เลยครับ สมัครวันนี้ ฟรีค่าธรรมเนียม ฟรีติดตั้งระบบ จี พี เอส ฟรีค่าใช้งานระบบ สมัครเลยครับ